อ่า อันนี้ต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียน จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ ปลูกไว้ อันนี้เป็นมะพร้าวกะทิ นะ มะพร้าวกะทิ เถาพันธุ์นี่ก็ พันเก่งจริงๆ เนี่ยก็จะรกหน่อยครับ ส่วน ต้นทุเรียน ก็ก็สูงอยู่นะครับ ตอนนี้สูงอยู่ประมาณสัก สองเมตร หนึ่งสองสองเมตรกว่าๆละ ปลูกมา น่าจะปีที่สามแล้วนะ รกหน่อยรกหน่อย นี่มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ครับ ตอนนี้ออกดอกมาหน่อยแล้ว ต้นทุเรียนอันนี้เพาะเมล็ดนะ ปลูกมันเรื่อยไป นี่ตอนนี้ออกดอกเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เข้าปีสองก็เลยปล่อยดอกไม่ไม่เด็ดดอกทิ้ง เริ่มออกดอกแล้ว นู้นอะโวคาโดครับเห็นไกลๆนู้นอะโวคาโด นี่ผักกูดครับผักกูดมาจากศรีสวัสดิ์ นี่กำลังแตกยอดนะ เริ่มแตกยอด นี่แตกยอดเริ่มแตกยอดผักกูด เราก็กินยอดของเรานะ ยอดนี้ก็ เด็ดไปรับประทานได้ ทำได้หลายอย่างผัด ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยนะ ต้นกาแฟก็มีนี่กาแฟ กาแฟนี้ก็ได้มาจาก ที่อุทัยนะที่อุทัย สหายที่อุทัยให้มานะครับ ไก่เยอะหน่อยครับไก่ ไก่ เลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยนะปล่อย ปล่อยแบบธรรมชาติ ลองน้ำลองน้ำปล่อยเข้าสวน สปริงเกอร์ก็มีน้ำไม่ไหลแล้วก็ เปิดสปริงเกอร์ อันนี้ก็ทุเรียนครับไม่ค่อยงามเท่าไหร่ต้นนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ตาย ยังไม่ตายก็ ค่อยๆหาวิธีไปไม่ค่อยมีความรู้ครับทำไป อาศัยดำน้ำลูกมั่ว อันนี้ก็ไผ่ ไผ่อะไรนะสางสางมนสางมน นะครับ ซื้อมาปลูกอันนี้ซื้อมาปลูก อ่า นี่เขาเรียกอะไรนะลืมชื่อแก ส้มปล่อยส้มปล่อยนะครับส้มปล่อย ปลูกมันทุกอย่างกินได้ก็ปลูกกินไม่ได้ก็ปลูก เรื่อยไปเนี่ยครับเราเพาะเราเก็บเมล็ดมาเพาะเมล็ดจันผานะครับ นี่เก็บเมล็ดมาแล้วก็เอามาเพาะ อันนี้ใครสนใจให้ฟรีนะมารับได้เลยให้ฟรีมารับไปปลูกได้นะครับ อันนี้ลองกองนะครับลองกองลองกองนี้ซื้อมาซื้อต้น ประมาณสักแค่หัวเข่าซื้อมาต้นหกสิบบาทนะตอนนี้ก็ โตละนะ นี่ไห่เก็บสะสมไว้ของเก่า เก็บทุกอย่างกระบงกระเบื้อง นี่ ขนุนขนุนอันนี้จำปาขนุนจำปา ไม่มียางเขาบอกไม่มียางลองมาปลูกดูนะครับอันนี้ได้มาจาก ด้านมะขามเตี้ยนะ อ่านี่กระท้อนกระท้อน กระท้อนในต้นนี้ซื้อมาซื้อมาจะบอกว่าไม่ได้ซื้อเลยก็ซื้อบ้างครับซื้อถูกๆยี่สิบสามสิบสี่สิบสมัยก่อน นี่ลองกอง ลองกอง นี่ กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ อยู่ศรีสวัสดิ์โหเครือใหญ่มากยกคนเดียวไม่ไหวแต่มาอยู่บ้านผมเนี่ยได้แค่นี้ดีแล้วแค่นี้ก็ดีแล้วครับ นะถือว่าโอเคพอได้กินครับ อันนี้ อะไรนะชะมวงชะมวงซื้อมาต้นยี่สิบบาทนะตอนนี้ก็โต ชะมวง อันนี้อะไรนะ มันปู ใช่ป่ะไม่รู้ กินยอด นะครับ เนี่ย ประมาณนี้สะเดา ปลูกอย่างละต้นสองต้น ส้มครับส้มส้มอะไรไม่รู้กินแล้วก็ปลูกนะ ต้นหมากตะไคร้ ใบมะกรูดรกหน่อยครับช่วงนี้รกหน่อย อืม นี่ อันนี้ก็มะปรางนะครับมะปรางตอนมา กิ่งตอนตอนมาจากศรีสวัสดิ์ มะพร้าวก็ปลูก เรื่อยเปื่อยหมาก ปลูกทุกอย่างว่าไปเรื่อย อันนี้เงาะครับต้นเงาะต้นเงาะ ปีนี้คาดว่าน่าจะออกผลละต้น